สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
ฮักสาวหมอลำค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่ 5 8 นะคะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปค่ะ เริ่ม 8 แรกค่ะ ไปด้านข้างซ้ายขาขวานำนะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปที่ 2 นะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8
ต่อเลยค่ะไปที่ 3
1 2 3 4 5 6 7 8
8ที่ 4พร้อมเปลี่ยนทิศนะคะไป 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 8ที่ 5เป็นสุดท้ายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จบค่ะแล้วเราก็เริ่ม 8 แรกด้านนี้เลยนะคะค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยนะคะ เอาต่อเนื่องเลยนะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อค่ะ
1 2 3 4
5 6 7 8 ต่อค่ะ
1 2 3 4 5 6 7
ต่อเลยค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จบค่ะ แล้วเราก็เริ่ม 8 แรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็มีกันอยู่แค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วน ชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ